สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดจุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาซ่อมเครื่องหนีบผมนะครับ เป็นของ remington นะครับ อันนี้โค้ดอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมดูโค้ดก่อนนะครับ อันนี้โค้ด 9600นั่นเพื่อนนะ อาการคือมีการช็อตนะครับ กรณีถ้าเกิดแจ้งมีการช็อตก็จะ ยังไม่เสียบปลั๊กนะเพื่อนนะ ต้องแกะรื้อดูข้างในอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนนะ อันนี้คือเขาน่าจะ เอา สติกเกอร์มาติดตรงนี้นะครับ ก็ต้องแกะสติกเกอร์ออกนะครับ เราจะเจอตัว ชุด ลูกยางครับ เป็นลูกยางกันหัวน็อตตรงนี้นะเพื่อนนะ ก็ต้องแกะออกนะครับ ต้องแกะให้ดีนะเพื่อน งัดไม่ดีมันจะเข้าไปข้างในนะเพื่อนนะครับ นะก็เจอน็อตก็หมุนน็อตตรงนี้ออกนั้นเพื่อน นะครับ เอาสลักแล้วก็ ที่ปิดหัวน็อตนะครับ พวกนี้จะเป็นอะไรเฉพาะของเขานะครับ ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ เนี่ยเราถึงจะงัดตัวนี้มาได้นะครับ เพื่อนนะนะครับ ตัวนี้ของรุ่น 9600 นะครับ จะมีแหวนตัวนึงนะครับ เป็นตัวล็อก ครอบสายไฟนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ครับว่าช่วง รอยห่างของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นชุดแหวนข้างในเสียด้วยนะครับ ปกติมันจะต้องแนบสนิทอย่างนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนเห็นครับ นะครับ ก็เลยเกิดการช็อตตรงช่วงนี้นั้นเพื่อนนะ นะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอก ก่อนที่จะถอดช่วงนี้ได้นะเพื่อนต้องเอาตัวล็อกสลักตรงนี้ออกนะครับ ตัวนี้เขาจะมีแหวนอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ครับ จะเป็นตัวล็อกสลักให้เพื่อนๆหันมาด้านนี้นะเพื่อนนะงั้นจะไม่ออกนะครับหันมาด้านนี้นะครับ ถึงจะแกะสลักได้เอามือรองนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีขายนะครับเพื่อนนะทำหายแล้วเป็นเรื่องนะครับ นะครับ ออกแล้วครับเห็นไหมครับ เพราะว่ามันจะเล็กมากนะครับ เล็กแค่นี้เองครับเพื่อนนะ เก็บไว้ให้ดีนะครับ อะไรนี่ทุกตัวนี้ ต้องใช้ของเขาอย่างเดียวครับ นะครับ ถึงจะเอาสลักออกนะครับพอสลักออกเดี๋ยวสปริงก็จะดันออกมาเองนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นสปริงสั้นนะตอนนี้ครับ สปริงสั้นแต่เอามาไว้ช่วงโคนมันก็เลย หน้ามันเลยกว้างนะเพื่อนครับ โอเคละทีนี้เราถึงจะจัดการเกี่ยวกับตัวสายได้นะครับ มันยังไม่ใช่ว่าจะออกได้ง่ายๆนะสำหรับรุ่นนี้นะต้องหมุนน็อตอีกครับ จะมี น็อตล็อกข้างในอีก2ตัวนะครับ ถึงจะถอดสลักออกได้นะครับ ตัวนี้จะ ได้รับแจ้งก็คืออาการมีการช็อตเพื่อนจะไปเสียบปลั๊กไฟไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเกี่ยวกับพวกช็อตเนี่ย ต้องแกะหรือวัดไฟก่อนนะครับ อันนี้ผมจะคลายน็อตออกก่อนนะครับ นี่ครับพอคลายน็อตเสร็จก็จะ ถึงจะเอาตัว ล็อกสายนะครับ เป็นในลักษณะนี้นั่นเพื่อนนะ ครับทำดีๆนะครับ คนงัดไม่เป็นมันจะหักนั่นเพื่อนนะหักแล้วก็มันก็จะล็อกสายไม่อยู่นี่ก็ยิ่ง อันตรายเข้าไปใหญ่เลยครับเพื่อน ทีนี้ถึงจะแกะ ขั้วสายออกไปได้นะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนครับ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับเพื่อนครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แกะแค่เปลี่ยนสายนะครับต้องแกะทั้งระบบเลยครับ ต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของชุด สาย สายเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกสายแพรหรือว่าสายหุ้มอีกทีหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนนั้นต้องระวังนะครับ ตัวนี้มันจะต้องแกะตัว body ออกหมดเลยนะครับแล้ว body ก็เป็นกิฟอีกนะครับ ผมจะแกะในส่วนของตัว body ออกด้วยนะนี่คือแค่เปลี่ยนสายนะต้องรื้อทั้งหมด สำหรับรุ่น 960 นะครับเพื่อนนะ นี่ครับ ตัวนี้ผมหมุนออกไปแล้วนะตัวนี้เป็นตัวยันสปริงนะครับก็ต้องเอาออกครับ อันนี้เป็นตัว ล็อกข้อสายนะครับก็ต้องเอาออกสรุปแล้วคือเหมือนรื้อเลยครับ มันรื้อใหม่นะครับ นี่ครับออกแล้วก็ยังแกะไม่ได้นะเพื่อนนะ เพราะว่าเขามีกิฟ อยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะแกะกิฟให้ดูนะครับ นี่สำหรับเพื่อนที่คิดจะแกะเองนะเห็นไหมครับ ยังต้องมีกิฟอีกนะ ทำดีมากแล้ว นะครับ เพื่อนบางคนแกะไม่เป็นนะครับต้องระวังชุดสายตรงนี้นะเพื่อนนะเพราะว่าเขาใช้สีแดงโอ้นี่มีสายแตกนะครับ สายช่วงนี้แตกนะเพื่อนนะนี่ครับ สายแตกครับ น่าจะเกิดจากตัว ชุด หุ้มสายนะครับ มันดันเข้าไปในส่วนของตัวนี้นะครับนะจริงๆมันจะต้องลงมา ค้ำตัวสปริงนะครับจริงๆมันต้องมาปิดช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่สำคัญเพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวค้ำสปริงไง พอตัวครอบสายมันดันเข้าไปข้างในก็สายเล็กๆก็เลยมาโดนสปริงเวลาเราหนีบลงมานะครับเห็นไหมครับ ตรงจุดนี้เริ่มเสียแล้วนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ด้วยครับเพราะว่าอันตรายนะ <coughs> อันตรายครับเพราะว่ามันเป็นสายเมนของไฟเลยครับ เนี่ยเป็นชุดจ่ายไฟเข้าไปเลี้ยงด้วยนะครับ โอเคครับทีนี้ เพื่อนๆก็เห็นวิธีการแกะแล้วทีนี้ผมก็จะ มาลองวัดสายนะครับว่า สายเขามีขาดอะไรยังไงหรือเปล่าครับการวัดสายมันจะต้องมีการขยับนะครับเราจะใช้ มิเตอร์ในการวัดครับแต่ว่ามันจะมีการขยับสายเพื่อที่จะดูว่า สายอ่ะมันขาดช่วงไหนนะเพื่อนนะ อันนี้ผมจะ รัดอย่างนี้นะเพื่อที่จะมือเราอ่ะ สีแดงเนี่ย มือเราจะได้มาจับ ตึงเหมือนการใช้งานนะครับนี่นะครับ อันนี้ขั้วไหนเอ่ย เนี่ย สายเขาก็ช็อตไปแล้วครับเนี่ย สีแดงนะครับ อันนี้คือติดนะครับ แต่เมื่อกี้ฝั่งนี้ไม่มีติดเลยครับเพื่อนครับ นะครับ เห็นไหมครับทั้งสองเส้นเลยครับอันนี้ไม่ติด ผมไม่รู้ว่ามันอยู่เส้นไหนนะครับแต่ผมลองจังหวะเพราะเขาบอกว่าช็อตช่วงนี้นะเราก็ลองขยับดูอย่างนี้นะเวลาเพื่อนที่จะเช็คสายนะครับว่ามันขาดช่วงไหนยังไงนะ นี่ครับ เช็คสายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับติดแล้วครับต้องกดลงมาถึงติดนั่นเพื่อนนะปล่อยไม่ติด นะครับ เกิดการช็อตช่วงนี้นะครับ โอเคเรารู้แล้วว่าสายมันช็อตก็ สายก็ทิ้งไปเลยครับทำอะไรไม่ได้ครับ <coughs> การช็อตขั้วสายนะครับ ทีนี้มาดูสายใหม่ครับของ remington นะครับ ก็จะเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะลองวัด นี่คือสายใหม่เลยนะครับสายใหม่ก็ ทำเหมือนเดิมครับ ถึงเป็นสายใหม่ก็ต้องทำเหมือนเดิมครับ จะวัดให้เพื่อนๆดูครับว่า มันจะต้องดังอย่างนี้เลยนะครับ เราแตะไว้แล้วก็หัก ที่ขั้วสายนะครับกลับไปกลับมานะครับ หลุดละ นะครับ มันไม่ว่าจะหัก การใช้งานยังไงมันจะต้อง ไฟวิ่งเข้าหากันอยู่อย่างนี้นั่นเพื่อนนะ อันนี้ขั้วหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะ เมื่อกี้เราเช็คไปแล้วเส้นหนึ่งนะอีกเส้นหนึ่งเราก็บีบนี่ นะแล้วก็ย้ายขั้วมาตรงจุดนี้นะครับ เราก็ขยับสายดู หมุน อันนี้หลุดไปแล้ว แหมต้นนี้ผมไม่ค่อยดีนะเพื่อนนะ หนีบอยู่แล้วนะครับ เราขยับสายครับ หมุนเลยครับหมุน นะครับนี่คือสายใหม่จะต้องเป็นในลักษณะอย่างนี้นะเวลาเพื่อนๆเทสสาย เครื่อง หนีบผมนะจะต้องทำในลักษณะอย่างนี้นะครับ บางคนไปวัดตรงๆมันบางทีมันขาดช่วงนี้ไงเพื่อนนะวัดตรงๆ สายสมมติว่าสายช่วงนี้มันขาดนะพอเราวัดตรงก็แล้วเนี่ยแต่พอเราขยับก็จะเป็นอย่างนี้ครับพอสายตรงติดกันนะครับเพื่อนๆใช้มิเตอร์มาวัดตรงๆมันก็จะเหมือนว่าสายไม่ได้ขาดนี่นะ นะครับก็ผมจะลองเอาสายเสียบที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะ ลองมาดูที่ตัวเครื่องก่อนครับว่า เครื่องได้รับความเสียหายอะไรหรือยังนะครับเพราะว่าการช็อตในลักษณะนี้ส่วนมาก อย่างตัวนี้นะครับ9600 <coughs> ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ไม่แน่ใจว่าเขา น่าจะเป็นตัวรุ่นใหม่ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นตัว รุ่นเก่าๆรุ่นแรกๆนะครับ 9600 เหมือนกันรหัสเหมือนกันมันจะมีตัว R ตัวหนึ่งนะครับค่อมอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนนะ R ตัวนี้จะเป็นตัว เช็คแรงดันไฟว่ามันป้องกัน ไฟเกินไฟกระชากอะไรเงี้ยครับมันก็จะตัดในตัวนะครับแต่รุ่นนี้มันต่อตรงมาอย่างเงี้ยนี่ครับ พอต่อตรงมามันก็จะมีผลต่อ บอร์ดเพื่อนเห็นจุดนี้ไหมครับ ดำ เห็นไหมครับตรงนี้มันดำเลยครับเพราะว่ามันไม่มี พูดง่ายๆเหมือนปลั๊กไฟที่ไม่มีฟิวส์นะเพื่อนๆนะนะครับผมจะลองเสียบลองดูนะครับ เสียบยังไม่เอาเข้าล็อกนะครับเสียบไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ เสียบแล้วก็จะเช็ค สายเขาก็ พันกันเลยนะ นี่เพื่อนนะ สายก็แตกดูนะช่วงนี้โอ้อันตรายเหลือเกินครับ เดี๋ยวผมหมุนสายให้มัน กลัวสายแตกนะเพื่อนนะ แต่ผมจะลอง เครื่องเฉยๆนะเพื่อนนะ อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ใส่สายคร่าวๆไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมา เทสดู ไฟนั้นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เสียบ ปลั๊กนั้นเพื่อนนะช่วงนี้ต้องเวลาเพื่อนๆทำเองก็ต้องระวังนิดนึงนะครับใส่ให้มันแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ ถ้าเกิดใส่มันแน่นแล้วมันจะ spark ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนนะ เอาละครับจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบแล้วครับปลั๊ก ให้เพื่อนๆฟังเสียงนิดนึงนะครับ ตรงเงียบนิดนึงนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าจะมี เสียงมันเสียง ช็อต นะ ไม่รู้เพื่อนจะได้ยินหรือเปล่าเดี๋ยวผมถอดก่อนดีกว่า <coughs> เหมือนมีเสียงช็อตอยู่ช่วงนี้อยู่นะครับ ทั้งที่สายใหม่แล้วนะอันนี้น่าจะเป็นการช็อตลงบอร์ดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เวลาช็อตขั้วสายแล้วมันก็จะชอบ มีปัญหาลงมาที่บอร์ดด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ สั่งอะไรไปนะครับแล้วก็ ไปเปลี่ยนเองนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่า จุดไหนเสียไม่เสียนะครับ แก้ไขยังไงนะผมไม่แน่ใจว่าตรงจุดนี้เนี่ยฮะที่มันดำๆตรงนี้นะ นี่ครับ จุดนี้จุดหนึ่งนะที่จะมีปัญหานะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง หน้าจอ นะครับ ผมจะลองฝืนหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ ที่เปิดติดแต่ว่ามีการช็อต เล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฝืนเปิดลองดูครับดูหน้าจอเขาว่ามัน ถ้าเกิดหน้าจอมันดำๆเนี่ยน่าจะเป็นที่ตัว ชุดจ่ายไฟ DC มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะเสียบไฟอีกรอบครับนะครับ เนี่ยหน้าจอเลย ดำๆนะครับ แล้วก็มีเสียงจัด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 นะครับ ผมจะลองเปิดลองดูนะครับ เนี่ยหน้าจอที่จอดำนะครับแต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ผมถอดก่อนครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ กรณี ช็อตลงสายแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็ เพื่อนจะสังเกตว่าในส่วนของสาย AC เพื่อนเห็นไหมครับ มันจะวิ่งขึ้นไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปรื้ออีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ สายตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้เขาด้วยนะครับเพราะว่า ตัวครอบสายนี่มันหลุดขึ้นไปข้างในนะครับน่าจะมีปัญหานะครับสายตัวนี้อันตรายเหลือเกิน ก็สรุปแล้ว สิ่งที่จะต้องทำตอนนี้คือว่าหาจุดช็อต ที่น่าจะเป็นที่ ตัวบอร์ดจ่ายไฟนะครับบอร์ดจ่ายไฟจะอยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อนครับ เพื่อนก็แกะ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไปดูตัว ค่า C มันจะมีตัว C น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็น16โวลต์ มี C 16โวลต์ครับของตัว remington นะครับ ตัวนี้ไม่มี C ครับเพื่อนๆงงนะ ซึ่งผมซ่อมมาบอร์ด ของ remington นี้เป็นอะไรที่แปลกนะ รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าทำไม ไม่มีค่า C นะครับ แต่มีตัว นะครับตัวเช็คความร้อนนะครับอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะครับ NDC 22D-7 นะครับ NDC เช็คความร้อนแล้วก็พอผ่านตัว ของตัว C ตัวนี้เลยนะครับจริงๆมันจะต้องมีบอร์ดควบคุมอีกทีหนึ่งนะแต่ทำไมตัวนี้ไม่มี นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวย้อนกระแสไฟลงมาตรงจุดนี้ เดี๋ยวนะครับหรือว่าเขาซ่อนเลนส์ไว้อยู่ ด้านหลังนะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับปรากฏว่าตัวนี้ไม่มี C 16 โวลต์เหมือนตัวอื่นนะผมก็ยังงงปกติรุ่นนี้ เป็นรุ่นอะไร 9600 นะที่ผมซ่อมไปมันจะมีบอร์ดอยู่ฝั่งนี้แล้วก็จะมีตัว C กรองกระแสไฟนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะเพื่อนนะก็จะมีกรองแค่ตัวเดียวก็คือตัว นี่ครับตัว CX ตรงนี้นะครับ ในการกรอง นะครับซึ่งมันจะไม่พอนะเพื่อนนะคิดว่านะ เลยทำให้หน้าจอช่วงนี้มันดำไฟมันไม่เรียบนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไฟมันยัง มีเสียงช็อตอยู่แล้วก็ จะมีตัว R มี R ตัวอีก R ตัดตรงนี้นะครับที่แผ่นทำความร้อนตรงนี้นั่นเพื่อนนะ <coughs> ก็จะมี R ตัดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัว R ตัวนี้ด้วยครับเพราะค่า R มันสูงเกินนะครับคือค่าผิดเพี้ยนนะครับ2จุดนะครับก็จะมี1มี2สิ่งที่ต้องเปลี่ยนนั่นเพื่อนนะ อันนี้เพื่อนๆต้องวัดค่า R นะครับเพื่อนๆจะรู้ค่านะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็เตรียม อุปกรณ์ที่จะ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ ADC ไม่ได้เปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนตัว เนี่ยตัว CX ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัว R นะครับตัว CY พูดผิดครับตัว CY ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัว R ที่อยู่ตรงเช็ค ตัวทำความร้อนตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มีชุดสวิงแล้วก็จะเปลี่ยนชุดหุ้มสายใหม่นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อสังเกตว่าสายเขามันสั้นนะครับ พอสั้นพอเราใช้งานไปมันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปด้านไหนก็จะทำให้มันยาว หุ้มไปเลยนะครับจะได้ไม่เลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีชุดหุ้มสายนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อสายจะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาไม่มีชุดหุ้มสายมานะแต่ถ้าเกิดมากับศูนย์มันจะมีตัวหุ้มมาอยู่กับสายนะครับ นี่เพื่อนๆครับเห็นไหมครับ เพื่อนสังเกตว่าจะมี เนี่ยครับชุดหุ้มสายที่เขาใส่มาอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเวลาเรารับมาแล้วมันไม่มีนะ ให้เราซื้อเพิ่มอีก นี่ครับสิ่งที่จะเปลี่ยนสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็น่าจะโอเคนะวันนี้คือผม เช็คทุกอย่างแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนผมขออนุญาตนะครับเพราะว่า อย่างตัว ขั้วสวิงก็แค่เชื่อมสายนะสายก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ การเปลี่ยนสายของเครื่อง รีดผมนะครับไม่ใช่ว่าเราจะสายไฟธรรมดามาเปลี่ยนไม่ได้นะเพื่อนนะมันจะเป็นสายไฟที่แบบ นี่ครับมันจะ ข้างในมันจะหนึ่งเป็นสายที่มันจะทนความร้อนนะครับ มันจะเป็นไม่ใช่ทองแดงนะเพื่อนนะมันจะเป็นขาวๆนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นสายทนความร้อนแล้วก็ นำไฟฟ้าเร็วนะครับไม่ใช่ว่าไปเอาสายไฟ อะไรก็ได้มาใส่นะครับอย่างเงี้ยเราจะอย่างนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยสายนิ่มๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับทองแดง น้อยนะครับเพราะนี่กินความร้อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วจะมาเทสกันนะครับว่าจะมีเสียงช็อตอะไรหรือเปล่านะครับ เอาละครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ลืมกดลงครับ เชื่อมก็ลืมกดลงเลยมันจะปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บสายก่อนครับเมื่อกี้รื้อสายมาแล้วก็ลืมเก็บ นี่ครับเพื่อนครับ สายพวกนี้มันเป็นสาย สีดำนี่เป็นสายสัญญาณเสียงนะครับ เก็บให้มันแนบๆครับเวลาเรากด ลงไปนะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยเรียบร้อย ขั้วสายเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวผมจะ แบ่งมาใส่ตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ เวลาประกอบเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เฉพาะตัวรุ่น 9600 นะครับ เพื่อนๆต้องเอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ต้องใส่เข้าไปก่อนนะครับ บางคนประกอบลายขันน็อตลายเสร็จลืมใส่เจ้าตัวนี้นะครับ พอใส่ตัวนี้เสร็จนะก็มาใส่แหวนนะครับเพื่อนนะ เนี่ยก็จะลง ล็อกลงตัวของเขาพอดีนะเพื่อนนะ <coughs> ก็เพื่อนๆที่ อยากจะสั่งซื้ออะไรก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ หรือไม่เพื่อนๆที่อยาก FC ที่เป็น ผู้หญิงอยากจะส่งซ่อมก็เดี๋ยวพูดคุยกันทางไลน์ได้นะครับ ก็อย่าลืมครับทักมาก่อนแล้วก็บอก ชื่อรุ่นชื่ออาการนะครับ เพราะว่าผมจะได้เบิกอะไรไว้รอนะเพื่อนนะจะได้ไม่เสียเวลานะ ครับมันก็จะ เข้าร่องกันพอดีเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวการใส่น็อตผมขออนุญาตข้ามครับ โอเคครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ใส่สายอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟมาลองฟังเสียงว่าจะมี เสียงช็อตอะไรขึ้นเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมจะเสียบเลยนะครับ 1 2 3เสียบแล้วนะครับ เพื่อนครับ แหมเสียงเครื่องบินมาพอดีนะอาจจะ เดี๋ยวพักแป๊บนึงให้เครื่องบินไปก่อนครับว่าจะได้มีเสียงช็อตหรือเปล่านะครับ ในการเพื่อนครับ ก็เงียบแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ พอเขา น่าจะเป็น ตัวที่ลดต้นทุนแล้วนะอาจจะผลิตทีหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ปกติมันจะมีตัว C ตัวหนึ่งจะเป็นตัวกรองกระแสนะนี่เขาใส่เป็นแค่ตัว เรียกว่าอะไรใส่เป็นแค่ตัว CY แค่ตัวเดียวนะครับใช้ในการกรองกระแสนะครับ มันก็เลย <coughs> กระแสไม่เรียบนะครับ หน้าจอก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ พอมันเป็นตัวไฟ พวกไฟ DC มาเลี้ยงตรงจุดนี้นะครับ ผมจะลองเปิดนะครับเห็นไหมครับ มันจะดำๆหน่อยครับ ไม่เต็มนะครับ เพราะแรกๆมันจะต้องเป็น หน้าจอแบบว่าชัดเจนนะครับเพื่อนนะตอนนี้ก็คือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ ชุดสวิงอะไรต่างๆก็ไม่มีเสียงเลยนะผมกล้ามือจับตรงนี้เลยนะครับเพื่อนนะนี่ครับ นี่ครับ เงียบนะครับ ก็ใช้งานปกติทุกอย่างแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กแล้วก็ ประกอบส่วนอื่นๆเข้าไปนะครับเพื่อนนะ เนี่ยก็ที่ผมบอกว่าทำไม ถึงต้องใส่เจ้าตัวนี้ครับมันจะต้องกลับเข้ามาแบบนี้ไงเพื่อนเข้าใจปะ ไม่งั้นมันจะลืมไม่ต้องมาลืมใหม่ครับเพื่อนครับเอาละครับทีนี้ก็ ใส่ชุดสปริงนะต้องให้ตรงนะเพื่อนนะชุดสปริงนะครับ เนี่ยชุดสปริง มันจะลงตรงหัว น็อตข้างบน กับข้างล่างนั้นเพื่อนนะ บนล่างนะครับแล้วก็สอด สลักเขาเข้าไปครับ สลักถ้าเกิดมันไม่ตรงมันจะ ไม่ลงล็อกมันจะไปไม่ได้นั่นเพื่อนนะ ที่สำคัญก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับเพื่อนๆครับ <coughs> กิบตัวนี้นั่นเพื่อนครับนี่ครับ มันจะต้องใส่ในลักษณะนี้นั่นเพื่อนครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็เอามือดันไว้นิดนึงนั่นเพื่อนนะผมจะเด้งหายครับนี่ครับ เด้งหายไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะไปเบิกที่ไหนครับ นี่ครับ จะเข้าหัวน็อตพอดีพอดีเลยนะครับ นะครับจะล็อกหัวน็อตไว้พอดีพอดี ทีนี้เราก็ดัน ให้มันมาอยู่ข้างในนะครับเพื่อนครับจะได้ไม่หลุดครับถ้าเกิดมาอยู่ฝั่งนี้ มันเป็นฝั่งที่เราเขี่ยออกมาไงครับเพื่อนนะ ล็อกสลักเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็มาดูครับว่าการบีบของเขา ตรงกันไหมนะครับนี่นะครับ โอเค ตรงกันก็ล็อกฝาครอบครับ นี่ครับ ล็อกฝาครอบก่อนครับรุ่นนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ น็อตยึด ฝาครอบ นะครับใส่ฝาครอบเสร็จก็ปิดฝามันจะมีตัว ขีดเล็กๆขีดหนึ่งนั้นด้วยนะต้องหั่นให้ตรงครับ บางคนไปฝืนพอไปฝืนทีนี้มาถอดทีหลังมันจะลำบากกันเพื่อนครับ นี่ครับ ก็จะเนียนในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยถือว่าเสร็จแล้วครับจุดสวิงนะครับเรามาเทสกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เพิ่มลดอุณหภูมิอันนี้ผมลดก่อนครับ เพราะตัว รุ่น 9600 นี่คือเป็นรุ่นที่ร้อน ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพื่อนนะ ร้อนแรงนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้คือ เวลาวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นอย่างเงี้ยคือหมายความว่าเขายังทำความร้อนอยู่นะครับนี่ครับของ remington ครับจะดีอย่างนี้ครับคือหมายความว่าเราปรับที่150องศาเขาจะได้150องศา จริงๆนะครับจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการเช็คความร้อนนะครับถ้าเกิดมันนิ่งอย่างนี้แสดงว่า เซ็นเซอร์เช็คแล้วครับว่าโอเคนะอยู่ที่150องศาเขาก็จะตัด อย่างนี้คือไม่วิ่งคือหมายความว่าความร้อนคงที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราปรับขึ้นไปสมมติว่าผมปรับขึ้นไป160เห็นไหม เขาก็จะวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปในการทำงานนะครับนี่คือการทำงานที่ปกตินะ <coughs> สำหรับของเพื่อนๆบางทีอาจจะไม่ปกตินี่คือล็อกเลยนะครับ มันไม่ปกติมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดคนไม่ซีเรียสอะไรนะมันก็แต่ว่าอุณหภูมิที่แท้จริงเราไม่รู้ไงน่าจะเป็นตัว ก็จะมีตัวเปลี่ยนอยู่ตัวหนึ่งนะ ครับมีเปลี่ยนทั้งแผ่นบนแผ่นล่างนะเพื่อนนะเมื่อกี้ผมก็ลืมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับก็ ตัวนี้ก็คือเสร็จพร้อมส่งงานแล้วนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งซื้ออะไหล่หรือว่าส่งซ่อมก็ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้ครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ